Hey everybody, my mom and dad made this new song called My Stupid Heart. I'm gonna play my verse. Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Now I got back to my stupid. Can't believe I haven't figured out by now. Every time I call you up, all you do is let me down. You know there's nothing better I could change. Every time we try to be friends, it always ends the same. But when I try to remember all the pain that we've been through, don't you let me say whatever, it brings me back to you. My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Don't wanna back into my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิวและ
ชมพู่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา reflection กันในสัปดาห์ที่
14 ค่ะ
และมีหัวข้ออะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
หัวข้อที่ 1 ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
2 นะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งใด หรือแนวคิดอะไรจากกิจกรรมอะไรบ้าง สาระสำคัญของการเรียนในคาบนี้ได้อะไรบ้างค่ะ
3. เราเห็นด้วยกับสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือไม่ มีประเด็นไหนที่เราเห็นต่างและเห็นต่างอย่างไร
4. รู้สึกอย่างไรบ้าง ซึ่งมี 3 หัวข้อย่อยนะคะ ก็คือ 1. โดยภาพรวม 2. มีสิ่งใดบ้างที่เราประทับใจในคาบเรียนนี้ 3. ค่ะ มีสิ่งใดบ้างที่เรารู้สึกไม่สบายใจ อึดอัดอยากทำแต่ไม่ได้ทำ น่าเบื่อ หรือกิจกรรมที่รู้สึกชอบน้อยที่สุด มีปัญหาเป็นอุปสรรคในการเรียนรู้ เพราะเหตุใดจึงเกิดความรู้สึกนี้ค่ะ
5. สิ่งใดที่เราอยากเห็นหรืออยากทำในคาบนี้แต่ไม่ได้ทำ
6 ค่ะ นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
7. นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพครูได้อย่างไร
8. มีเนื้อหาไหนที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัย
9. คลิปวิดีทัศน์นี้มีจุดเด่นตรงไหนบ้าง
และ 10 หากมีโอกาสจะปรับปรุง เพิ่มเติม แก้ไข คลิปวิดีทัศน์ที่ได้จัดทำขึ้นมานี้นะคะ อยากจะปรับปรุงตรงไหนและอย่างไรค่ะ
1. ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง มาเริ่มที่ฐานที่ 1 เลยค่ะ ฐานที่ 1 มีชื่อว่าฝ่าด่านนางผีเสื้อสมุทร โดยที่เพื่อนนะคะจะให้นักเรียนทุกคนเล่นเกมคำเป็นคำตายค่ะ โดยที่กติกามีอยู่ว่าครูจะชูแผ่นป้ายขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนพิจารณาว่าคำนั้นเป็นคำเป็นหรือคำตาย ถ้าหากว่าคำนั้นเป็นคำเป็นให้ยืนขึ้น แต่หากว่าคำนั้นเป็นคำตายให้นั่งลงค่ะ ฐานที่ 2 เปิดถ้ำร้อยเพลง บรรเลงสำเนียงแห่งเทวาลัย ให้นักเรียนนะคะเล่นคอนเทนต์ตามใน TikTok เลยค่ะ ชื่อคอนเทนต์ว่า Bad Romance Challenge ค่ะ โดยที่ครูนะคะจะเปิดคลิปตัวอย่างให้ดู แล้วก็ให้นักเรียนทำตามค่ะ ฐานที่ 3 เหชมเครื่องคาวหวานกับนางการอัจนา ให้นักเรียนนะคะเดินเป็นวงกลมค่ะ โดยที่สมมุติสถานการณ์ในตอนนั้นว่าทุกคนกำลังเดินไปตลาด พร้อมทั้งมีการร้องเพลงประกอบค่ะ แล้วก็ขณะที่เราเดินไปตลาดใช่ไหมคะ คุณครูก็จะสุ่มถามนักเรียนค่ะ ว่าไปตลาดไปซื้ออะไร เมื่อนักเรียนตอบแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทำท่าทางประกอบ สิ่งที่เราไปซื้อด้วยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนที่เหลือทำตาม ฐานที่ 4 เจ้าเงาะจอมยวน ให้นักเรียนนะคะ ยืนเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ครูเนี่ยจะสุ่มนักเรียนออกมา1คนค่ะ ให้ออกมาแสดงอะไรก็ได้ให้เพื่อนหัวเราะค่ะ เมื่อมีคนหัวเราะแล้วใช่ไหมคะ ให้คนคนนั้นเนี่ยออกมาแสดงต่อทำจนครบเวลาที่กำหนด แล้วก็ใครที่แสดงเป็นคนสุดท้ายจะถูกลงโทษค่ะ ฐานที่ 5 ปรุงแต่งสื่องานศิลป์กับพระเพื่อนพระแพง เพื่อนนะคะได้แจกกระดาษให้นักเรียนคนละ1แผ่นค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเลือกสีมาคนละ2สี เมื่อได้ครบแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนวาดอะไรก็ได้ลงไปในกระดาษแผ่นนั้นค่ะ โดยใช้2สีที่เราเลือกมา โดยที่ภาพที่วาดนะคะ จะต้องสื่อความรู้สึกของเราในขณะนั้นค่ะ ฐานที่ 6 เชิดหนังเปิดปัญญาชน โดยที่ฐานนี้นะคะ เพื่อนได้แสดงหนังตะลุงให้ดูค่ะ เพื่อนนะคะได้ใช้หนังตะลุงในการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับ Contemplative Education หรือที่เรียกอีกอย่างว่าการเรียนรู้ที่ใคร่ครวญจิตตปัญญาศึกษา เพื่อนนะคะได้ตั้งคำถามค่ะว่าจิตตปัญญาศึกษาต่างกับการศึกษาทั่วไปอย่างไร พร้อมทั้งยังบอกแนวทางการปฏิบัติของจิตตปัญญาศึกษา และได้พูดถึงเรื่อง critical thinking and problem solving thinking รวมถึง collaboration และก็ communication ด้วยค่ะ
ฐานที่ 7 นะคะ นารายแปลงอักษร โดยมีขั้นนำนะคะ โดยให้ดู 4 ขั้นตอนวิธีการจัดการความคิดอารมณ์ใน YouTube ค่ะ และเมื่อดูเสร็จนะคะ ก็จะให้นักเรียน1คน โดยสุ่มจากวงล้อค่ะ บอกพฤติกรรมเชิงลบของตัวเอง และให้เพื่อนๆนักเรียนในห้องเรียนทุกคนนะคะ เสนอแนวทางแก้ไขลงใน Padlet ค่ะ และเมื่อทำกิจกรรมขั้นนำเสร็จนะคะ ก็ได้แบ่งกลุ่มออกเป็น 4 กลุ่มค่ะ ให้แต่ละกลุ่มนะคะจำลองสถานการณ์ตามที่กำหนดค่ะ ฐานที่ 8 นะคะคาวีหนีหนวิชัยค่ะ โดยมีขั้นนำนะคะ ให้ดูคลิปวิดีโอแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ค่ะใน YouTube เมื่อดูเสร็จแล้วนะคะ ก็จะแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่มสลับทีมกันเล่นนะคะ โดยแต่ละทีมนะคะ จะต้องวางแผนให้มีนักเรียน1คนเป็นคาวีหรือว่าวัว คนที่2นะคะจะเป็น ชาวนาค่ะ และคนที่3นะคะจะเป็นหนวิชัย ซึ่งหนวิชัยนะคะจะต้องวิ่งไล่จับคาวีของอีกทีมนึงค่ะ การเล่นนะคะ สมาชิกที่เหลือนะคะในทีมจะต้องเรียงแถวหน้ากระดาน 3-4 แถวค่ะ แล้วก็กางแขนออกเป็นรั้วโดยฟังคำสั่งของชาวนา นั่นก็คือการหันซ้ายและการหันขวา ชาวนานะคะจะต้องรักษาคาวีหรือว่าวัวให้ได้นานที่สุด โดยมีหนวิชัยหรือว่าเสือวิ่งตามวิ่งไล่จับอยู่นั่นเองค่ะ ฐานที่ 9 นะคะ แสดงพิทยากับสุนทรภู่ค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะทำ mind map สรุปความรู้ที่ได้เรียนรู้ในแต่ละฐานนะคะ ลงไปในแท็บเล็ตค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นฐานที่ 10 ค่ะ เมธาศิลป์คือเพื่อนนะคะสรุปเรื่อง contemplative education การเรียนรู้ด้วยใจที่ใคร่ครวญ
2 ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งใด และได้แนวคิดเรื่องอะไรจากกิจกรรมอะไร สาระสำคัญของการเรียนในคาบนี้คืออะไรบ้าง 1. Contemplative Education ได้เรียนรู้จากกิจกรรมเชิดหนังเปิดปัญญา และนารายณ์แปลงอัปสรค่ะ การเรียนรู้ด้วยใจที่ใคร่ครวญจิตตปัญญาศึกษา 1. เพื่อการจัดการอารมณ์และความเครียด การรับรู้เข้าใจรู้เท่าทันอารมณ์ ความรู้สึก ความคิด และความเครียดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของตนเอง เข้าใจสาเหตุและสามารถจัดการอารมณ์ ความรู้สึก และความคิดของตนเองได้ 2. การจัดการปัญหาและภาวะวิกฤต การรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากปัญหาและภาวะวิกฤต สามารถฟื้นคืนสู่สภาวะสมดุลได้ สามารถเตรียมการป้องกันและแก้ไข เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ 2. Critical Thinking and Problem Solving Thinking ได้เรียนรู้จากกิจกรรมนารายณ์แปลงอัปสรและคาวีหนีหนวิชัยค่ะ เป็นการคิดอย่างมีเหตุผล การคิดเชิงระบบ ตัดสินและแก้ไขปัญหาค่ะ 3. Collaboration จากกิจกรรมนารายณ์แปลงอัปสรและคาวีหนีหนวิชัยค่ะ เป็นการสร้างความสามัคคี สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และขจัดความขัดแย้งค่ะ 4. Communication จากกิจกรรมนารายณ์แปลงอัปสรและคาวีหนีหนวิชัยค่ะ เป็นการเลือกใช้กลวิธีสื่อสารอย่างเหมาะสมโดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการสื่อสาร 3. เราเห็นด้วยกับสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือไม่ มีประเด็นไหนที่เราเห็นต่างบ้าง เห็นด้วยทุกกิจกรรมเลยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมที่เพื่อนจัดมีครบตาม PEACE Model แล้วก็สอดคล้องกับเนื้อหาที่อาจารย์ได้กำหนด มีการดำเนินกิจกรรมที่ราบรื่น สนุก แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ
4นะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ 1นะคะ โดยภาพรวมเลยนะคะ รู้สึกว่าสนุก ตื่นเต้น และยังได้ความรู้อีกด้วยค่ะ รู้สึกว่าเพื่อนจัดกิจกรรมได้ดีมากๆ 2นะคะ มีสิ่งใดบ้างที่รู้สึกประทับใจ มีกิจกรรมนะคะที่ประทับใจก็คือกิจกรรมคาวีนีขนวิชัยค่ะ ถึงจะเหนื่อยนะคะ แต่ก็สนุกมากๆ แล้วก็ยังได้ร่วมกันวางแผน ยังต้องสื่อสาร ต้องฟังผู้นำแล้วก็คิดอย่างเป็นระบบด้วยค่ะ 3นะคะ มีสิ่งใดบ้างนะคะที่รู้สึกว่าไม่สบายใจอึดอัด ไม่ค่อยได้ทำน่าเบื่อ หรือว่าเป็นกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดนะคะ ก็จะบอกเลยนะคะว่าไม่มีกิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดเลยค่ะ กิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดนะคะ คือไม่มีเลยค่ะ รู้สึกว่าชอบทุกกิจกรรมเลยค่ะ
5. สิ่งใดที่อยากเห็นหรืออยากทำในคาบนี้แต่ไม่ได้ทำ ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเราเต็มที่กับทุกกิจกรรมที่เพื่อนจัด ได้ทำกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยค่ะ
6นะคะ การนำสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง 1เลยค่ะ contemplative การเรียนรู้ด้วยใจที่ใคร่ครวญค่ะ รู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองนะคะทำให้สามารถเข้าใจตนเอง รู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกทำให้นะคะ รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ 2นะคะ การจัดการปัญหาทำให้รู้เท่าทัน และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ รวมทั้งวิเคราะห์ความเสี่ยงป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ 2นะคะ critical thinking and problem solving thinking ค่ะ ก็คือรู้จักการคิดวิเคราะห์แยกแยะ เพื่อตัดสินและแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณค่ะ ซึ่งทักษะในด้านนี้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าทักษะในศตวรรษที่ 21 นะคะ จะช่วยเสริมสร้างให้เรานะคะก้าวทันยุคใหม่นั่นเองค่ะ 3 ค่ะ collaboration คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และขจัดความขัดแย้งค่ะทำให้นะคะสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นนะคะได้อย่างราบรื่น เป็นผู้นำและผู้ตามนะคะได้ดีค่ะ 4 ค่ะ communication การเลือกกลวิธีการสื่อสาร อย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมทำให้สามารถสื่อสารในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมค่ะ
7. นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพครูได้อย่างไร ข้อ 1 นะคะ นำเรื่องการจัดการอารมณ์และความเครียดไปใช้ค่ะ เนื่องจากอาชีพครูเป็นอาชีพที่ต้องเผชิญกับความเครียดค่อนข้างมากค่ะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่ต้องเจอกับนักเรียนหลายรูปแบบ ความเครียดนะคะอาจจะส่งผลกระทบต่อนักเรียนได้ ดังนั้นการจัดการอารมณ์และความเครียดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้บรรยากาศในห้องเรียนไม่กดดันและก็มีความสุขค่ะ 2. การสื่อสารค่ะ อาชีพครูนะคะจำเป็นต้องใช้การสื่อสารเป็นหลักค่ะ ทั้งการสื่อสารเพื่อมอบความรู้ให้แก่นักเรียน แล้วก็สื่อสารกับครูด้วยกันเองค่ะ 3. การทำงานเป็นทีมหรือว่า collaboration การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับนักเรียนเอง และก็กับครู การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียนนะคะ จะทำให้นักเรียนรู้สึกเชื่อใจ และก็เปิดใจให้ครูค่ะ ส่วนการสร้างความสัมพันธ์กับครูด้วยกันเองนะคะสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้การทำงานในโรงเรียนราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ 4. การคิดอย่างมีวิจารณญาณ คิดอย่างมีเหตุผล สอนให้นักเรียนคิดอย่างรอบคอบ ไม่เชื่อคนง่ายค่ะ
8 นะคะ มีเนื้อหาไหนที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม ก็คือไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อหาที่สอดแทรกมาในแต่ละกิจกรรมนะคะ มีครบถ้วนสมบูรณ์แบบในทุกกิจกรรมแล้วค่ะ แล้วก็ทุกๆกิจกรรมนะคะ ก็ได้สอดแทรกเนื้อหาทำให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจด้วยค่ะ
9. คลิปวิดีทัศน์นี้มีจุดเด่นตรงไหนบ้าง ค่ะ คลิปวิดีทัศน์นี้นะคะ มีหัวข้อครบทั้ง 10 หัวข้อตามที่อาจารย์กำหนดค่ะ แล้วก็ในคลิปนะคะมีการใช้วัสดุเหลือใช้ แล้วก็วัสดุตามธรรมชาติในการทำคลิปด้วยค่ะ
10 นะคะ หากมีโอกาสจะปรับปรุงเพิ่มเติมแก้ไขวิดีทัศน์ที่ได้จัดทำขึ้นมานี้นะคะ จะปรับปรุงตรงไหนและอย่างไรค่ะ ส่วนตัวของพวกเรานะคะ ก็อยากจะปรับปรุงที่ตัวของพวกเราเองค่ะ คือเกี่ยวกับการพูดค่ะ เพราะว่าพูดเร็วไปบ้าง แล้วก็ช้าไปบ้างค่ะ ก็เลยอยากจะปรับปรุงที่ตัวเองค่ะ และวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Okay, you can play my stupid heart. I've tried to let you go so many times before. You can play my stupid heart. Already on my way. Okay, you can play my stupid heart.